สั้นแต่ว่าพยายามผมให้ความสำคัญตรงนี้
อ๋อ อ๋อชัดเจนชัดเจนชัดเจน
แรกๆลูกผมมีปัญหาเนี่ยลูกผมให้ไปเรียนเขาอยากไปเขาเบื่อลูกพ่อ
อืม
เขาเกลียดหน้าพ่อ แต่ว่าวันนี้ผมปล่อยออกข้างนอกออกไปอบรมตรงหันตรงนี้ตรงหันตรงนี้ ปีหนึ่ง2 ปีแล้ว กลับมาเห็นคุณค่าของพ่อคนในประเทศและต่างประเทศมาเห็นกับพ่อแล้วเฮาเป็นลูกพ่อเป็นยังจังบ่เห็นกับพ่อคิดเรื่องใหม่เลย
อืม อืม
กลายเป็นเรื่องใหม่ละอย่าง
อืม
<laughs> สบายไปอีกอ่ะ
อืม
คือเฮาก็จะสอนลูกเฮาคนเดียวบ่ได้แต่
คือมีความภูมิใจในตัวเอง
ใช่ ลูกผมนั่นผมบ่ให้ไปเรียนในมหาวิทยาลัยผมให้เรียนตั้งโรงเรียนให้กระดานดินคนละแผ่นแผ่นหนึ่งก็4 ไร่ 5 ไร่ 7 ไร่แล้วแต่บ่เท่ากันดอกแล้วมันก็บอกลูกว่าปากกาคือดำจอบดำเสียมเด้อลูกเด้อ น้ำมึกคือน้ำฝนและน้ำบ่อ แล้วตัวพยัญชนะตัวอักษรเนี่ยคือพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เขาจะต้องกินต้องใช้ในครอบครัวเฮานี่ให้จะได้เขาจะสิมาเอามาเขียนใส่กระดานดินให้เต็มแล้วมันเขียนใส่กระดานดินเต็มนี่กระดานเจ้าแผ่นนี้นั่นเต็มนั่นชาตินี้ทั้งชาติบ่มีคำว่าจน
อืม
จำเป็นบ่ต้องไปเฮียนฮู้เรื่องอยากเป็นแค่ลูกจ้างคนไหนเลิกทาสตั้งแต่พ่อหลวงรัชกาลที่หาเขาเป็นยังจะบ่เลิกจากการเป็นทาส
อืม
และพ่อหลวงรัชกาลที่7ทรงมอบสิทธิเสรีภาพอำนาจอธิปไตยให้แก่ประชาชนทุกคนในประเทศและเป็นยังเขาจังบ่เอาอำนาจที่เรามีอยู่เอาสิทธิที่เรามีอยู่มาใช้ในการดำรงชีวิตอยู่บนฐานแห่งความไม่ประมาท คิดง่ายๆผมว่าลูก
แล้วแบบเวลา